เอ้ายังได้อยู่สวยจังหวะนี้ โรนัลโดจังหวะนี้มาแล้วโรนัลโด ลาบิละเห็นแล้วผมเห็นแล้วซอเดมินโอ้โห หลุดเป็นทุ่งแต่ปั้นโดมันยังได้อยู่จังหวะนี้เบิ้ลไปก่อนจังหวะนี้แล้วเบิ้ลอีกทีให้โรนัลโด สวัสดีนะครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมก็นี่เราก็มาอยู่ในรายการลองเล่น EP ที่1นะครับผมวันนี้เราจะมาลองเล่นสไตล์ long ball counter นะผมเห็นใน TikTok มาหูเล่นกันอย่างโหดเลยผมคือแบบแทงมันยาวๆแบบเป็นหลุดนะ ก็เป็นโค้ชของแอตมาดริดนะครับก็คือเดโกซิเมโอเน่แหละครับแต่นี้ไม่รู้ชื่ออะไรนะผมชื่ออะไรนะ ริสโตอะไรสักอย่างนะผมก็ใครอ่านออกก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะผม <laughs> ส่วนตัวอ่านไม่ออกครับผมก็ทีมผมจะจัดเป็นประมาณนี้เลยลองเล่น 4-2-1-3 ไปก่อนนะถ้าไม่ไหวเดี๋ยวปรับเป็น 4-1-2-3 นะผม นะครับก็อยู่ในรายการลองเล่นนะครับผม EP 1นะผมเดี๋ยวก็จะมีอย่างอื่นมาเยอะนะครับผมนะครับก็ฝากหน่อยครับโดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมก็เป็นกำลังใจนะครับผม มาจับคู่ติดไปเรียบร้อยแล้วล่ะครับผมเอ้า เมื่อกี้ผมกดเลย <laughs> เขาไม่เล่นกับเราทุกคนโอ้โห มาครับจับติดอีกครั้งครับผม หลังจากที่เมื่อกี้เขาไม่อยากเล่นกับเรานะเขาน่าจะกดออกหรือเปล่านะผมคือผมกดไปแล้วเมื่อกี้อ่ะแล้วเขาก็กดออกหรือเปล่านะอันนี้ก็ไม่มั่นใจนะครับผม โอเคตอนนี้ทีมก็ฟิตค่อนข้างดีเลยนะผม โอเคประมาณนี้ละกันนะฮะ น่าจะ work อยู่ครับผม มา ทีมก็เป็นแบบ 4-2-1-3 นะแต่ว่าดูเหมือนจะเป็นแผน จากทีมนะผมไม่ใช่แผนจากเกมนะผมเป็นแผนจากเกมนะผมก็จะยืนห่างกันแบบนี้อันนี้ก็จะยืนแบบ ชิดๆกันหน่อยนะผม โอเค ปีกก็จะยืนต่ำหน่อยปีกก็ยืนต่ำหน่อย นะครับที่ผมจะยืนสูงเกือบระดับเดียวกองหน้าเลยนะครับผม มาผมเกมเริ่มครับฝั่งเขามันคุยกันเรื่องก่อนบุกจากซ้ายมาขวาผม ดูเหมือนว่าจะเจอทีเด็ดลูกเคลียร์และเลยไปหมดครับและน่าจะเรียบร้อย 1-0 เลยหรือเปล่าครับน่าจะใช่ฮะ <laughs> จากจูดี้ออเรสครับช่วงนี้ฟอร์ม A อยู่ด้วยนะจากจูดี้ออเรสนะครับผมทำผลงานได้ดีมากกับแมนซิตี้นะผมเป็นคนยิงประตูชัย ในนัดนิวคาสเซิลนะรู้สึกใช่นะผมใช่ ก็ 1-0 ไปก่อนนะผมจ้านี้ ทีมเราก็ต้องมาตามกันต่อไปครับผม ว่าจะตามทันหรือเปล่าฮะนักกูแทงมาก่อนจังหวะนี้โรนัลโดไม้หลุดครับผม ตอนนี้ดิสเจม ออกมาผมที่เลรอยซานนี่ครับผมคริสโตเฟอร์คุณคู่ มาที่เอนโซ อะไร อะไร สวย เอา เออ ดีไอซูเบยาในเฮียไปจ่ายบอลให้เขาอ้าว เออ รามอส โอ้โห ไอซูเบยานไม่ไหวเลย อานากุอานากุ ออกมาสวยบูโน่ บูโน่ เอาอย่างได้อยู่ สวย จังหวะนี้ โรนัลโด จังหวะนี้มาแล้วโรนัลโด 1-1ครับผมจากคริสเตียโนโรนัลโดครับผม ลูกรักยิงครับผมก็ต้องแอคท่าดีใจกันหน่อยครับผมเช็ดเท้าบรูโน่เลยฮะ โอ้โห วันนี้เป็นบรูโน่ร่างทีมชาตินะครับผมก็จะมายืนตรงนี้ได้นะผม 1-1ครับผมตามที่เสมอได้แค่ไม่กี่นาทีผ่านมานั้นโดนอีกแล้วผมโดนอีกแล้วผมรู้สึกว่าผมจะโดนอีกแล้วนะผมแต่นี้ทีมเขาเลือกวางยาวรอบนี้เป็นรูดิเกอร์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 ไม่เกือผมจากนี้และยังไงโอ้โหเอเซ่ยังได้อยู่เอเซ่หยอกเข้ามาตรงนี้คริสโตเฟอร์เอ็นกูยังทันเอ็นกูเปิดเข้ามาอีกทีครับผมโอ้โหอาวาเลสนะ ให้ผมข้ามคานะผมทีมเราเกือบไปครับผม เอา SOS นะผมจากนี้ SOS ของโทรศัพท์มือถือผมแจ้งเตือนนะมันบอกว่าโทรศัพท์ร้อนเกินไปนะผม ไม่เป็นไรผมเราจะสู้อ้าวแล้วตอนนี้ให้ของขวัญมาให้ของขวัญมาแบบนี้ก็เอาไปก่อนแล้วผม 2-1 ก็คือนำไปก่อนแล้วผมอุตส่าห์ให้ของขวัญมาก็ตอบรับอย่างสะสมเลยผมโอ้โห 2-1 เลยฮะ ก็ชกมวยหน่อยครับผม ชกมวยหน่อยครับผมซอนฮูมินนะผมดูเดียบให้ของขวัญมาแบบนี้ก็ ขอน้อมรับไว้ละกันนะครับผม ทีมก็จะได้ทีเด็ดลูกเคลียร์หรือเปล่าจากนี้ดูมันจะเป็นฝั่งเล่นนะผมและจากนี้ สวยบริเกอร์ สวยออกมาที่โคสิต โคสิตมาที่ฮานากุฮานากุโอ้โห เมื่อกี้ตั้งหลอดแดงแล้วผมพยายามจะเปลี่ยนแกนนะ จากนี้ลาเบล่าสวยเอา ทีมเขายังได้อยู่ครับทีมเขาก็ position นะผมก็จะเล่นเรื่อยๆเรียงๆนะผม เอาและสานี่หลุดมาผมจังหวะนี้สานี่เปิดเข้ามาตรงนี้มีรูดิเกอร์ครับผมเอา ใบแดงครับผมเรียบร้อยครับติดอาหารครับปบปัดหนึ่งครับจากจูดี้วาริสฮะ คิดว่าบอลจะถึงครับผม บอลจะถึงอ๋อก็โดนไปก่อนนะปบปัดหนึ่งนะฮะเล่นแบบไม่มีไอ้นุ่นชั่วคราวนะผมกองหน้านะและตอนนี้ทีมผมก็เหมือนเล่นมันยิ่งได้ใจนะผมมาแล้วครับผมที่เอริสวิน วินปาดมาตรงนี้โรนัลโด 3-1ฮะไหลๆเลย โอ้โห โรนัลโดครับผม ยิ่งเล่นยิ่งได้ใจจริงๆนะทีมเรา ดูฮะแล้ว ยิงลูกนี้ฮะผมกลัวเขากดออกอ่ะทุกคน เรียบร้อยผมโอ้โห เอาละครับผม โอ้โห เก็บได้ไหม แล้วจังหวะนี้ยังไง มาเล่นทีเดียวลูกเขียวรามอสปั๊มไปก่อนสวยมาที่เออร์วิน เอาเออร์วินเอาเออร์วินเออร์วินนายทันนายทันนายทันได้สวยผม มาที่บูโรเฟเรสบลูโน่ ทอสะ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 โอ้โหทอสะว่าวะ ทีนี้ทีมเขาจะเซ็กกันขึ้นมาสวยผมเป็น และจังหวะนี้เห็นแล้วผมเห็นแล้วเห็นแล้วผม จะเล่นสักหน่อยไหนๆก็เล่น long ball counter แล้วไงลองสักหน่อยลองสักหน่อยครับผม เอาสวยผมโควาซิต เปลี่ยนแกนมาก่อน ลาเบล่าไม่ได้ครับผม แม่มันแต่งผิดช่องนะทุกคนโควาซิต เอาและหลุดขึ้นมาซอนมินซอนมินหยอกเข้ามาตรงนี้ตีราคายิงอัลวาโรโมราต้าผมเกือบไปฮะ โอ้โห แม่หลุดกรอบไปนิดเดียวผม แม่นี่ long ball counter มันต้องอย่างเนี้ย มันต้องแบบวางบอลยาวเท่านั้นนะผมผู้รักษาประตูต้องใช้เท้าดีระดับหนึ่งนะผมเอาไปละ เบิ้ลมาสวยครับผมจานี้ ตามสั้นๆที่โคสิต โควาสิตแล้วผมช้า เรียบร้อยแล้วผมจานี้แล้วทีมก็ได้ส่วนขึ้นมาที่ลุยฟิโก้ฟิโก้ออกมาตรงนี้มี เอสุบิยานปั๊มสวยมากเอสุบิยานจังหวะนี้เห็นแล้วผมเห็นแล้วโอ้โหเห็นไม่จริงครับผมจานี้เอาซอนโดมินยังได้อยู่จานี้เบิ้ลไปก่อนจานี้แล้วเบิ้ลอีกทีให้โรนัลโด เอาละครับผม 1-0 มาก่อนเลยโอ้หลังจากตอนที่แล้วโดนนำก่อนตอนนี้ขอนำบ้างครับผมคริสเตียโนโรนัลโดครับผมแม่ long ball counter ก็เล่นสนุกเหมือนกันนะครับเนี่ยนะผมก็ไปเจอใน TikTok มานะอันนี้เล่นตามคนใน TikTok เลยนะครับผม <laughs> ก็เล่นตามคนใน TikTok เลยนะผมเพราะว่าส่วนตัวเล่น ฟิกอเตอร์อยู่แล้วนะผมอันนี้เล่นเป็น long ball counter นะครับผมเอาที่เดลูเคียเอาลืมกันนะผมเอาตอนนี้รามอสปั๊มมาสวยเอาใจเย็นๆพี่ชายอย่าออกกันมาเยอะเดี๋ยวตื่นเต้น <laughs> เอาฟิกเกอร์ เอาโคสิตไปก่อนนะผมจากนี้แล้วบลูโน่โอ้โหไม่ได้ครับผม ทีมผมนะกองกลางผมจะใช้เป็นแบบพวกจ่ายบอลแน่นๆนะผมจ่ายบอลแบบดีๆเลยมันจะได้ทะลวงแบบแนวลึกอะไรแบบนี้นะผม ผมจะใช้เป็นพวกจ่ายบอลดีๆเวลาบิลล่าอะไรพวกนี้ก็จะจ่ายบอลดีทั้งสิ้นนะผมเนี่ยจะได้ทะลวงแบบเนี้ยจะได้ทะลวงแบบเนี้ยเอาซอนมินเอาซอนเอาซอนเอาซอนเอาสรุปมึงจะได้ไม่ได้เนี่ย แล้วที่ก็มาอีกแล้วผมเลนนิโคล่าบาเรลล่าจังหวะนี้ขอแทงออกมาที่ซอนเฮมินอีกทีนี้ได้ไหมครับผมได้หรือไม่ได้หรือไม่และผมไม่ยอมปัดเนี่ยจังหวะนี้แล้วเปิดเข้าไปโรนัลโดโหและบูโน่โหเกือบไปครับผม แค่ประตูที่2เกือบมาผมน่าจะปาดเลียดอะเมื่อกี้ผมพลาดแล้วไม่น่ายกเลย มันเป็น long ball counter นะผม ไม่น่ายกครับผมมันไม่ใช่เอาไวนะผม โอเค บูโน่ปาดหยดเข้าไป จังหวะนี้มีโรนัลโดไม่ได้ครับผม ทีมก็จะสวนขึ้นมาหรือไม่อับโรมูราต้าผมมูราต้ามาเจอเออร์วินชาโลไว้แล้วเสียเหลี่ยมเลยครับผมซอนมินจังหวะ ปั๊ม3ปั๊ม4ปั๊ม5เอสุบิยานเอสุบิยานเห็นแล้วจากนี้เห็นแล้วเห็นแล้วบูโน่แปะมาโรนัลโดโอ้โหติดเซมา โอ้โห long ball counter ฮะมันก็สุดเหมือนกันนะครับเนี่ย เชี่ย แล้วเป็น flick counter มันจะเป็นอีกอารมณ์นั่นก็คือต่อบอลสั้นๆโดยการสวนนะอันนี้แบบ ต่อบอลยาวๆกันเลยครับ แม่จังหวะนี้ครับเปิดเข้าไปตรงนี้เสาแรกโรนัลโดขึ้นกับบัสโตนี่ฮะไม่ชนะผมจากนี้เอาแล้วโมราตาครับเอาฟิโก้เอสุบิยานเอาเอสุบิยาน เอสุบิยานนะ แย่แล้วผมจากนี้โมราตาบีบเข้ามา ฟิกชนะ ตัดเข้ามาฟิโก้คืนหลังกลับมาเบลลิงแฮม ออกไปผมที่ซอนมิน ยังไงเจอรูดิเกอร์ได้รูดิเกอร์ได้ครับผม ตอซา ตัดเกมมาที่เออร์วินเออร์วินตัดเกมไปอีกทีที่ ไม่น่าตัดเลยว่ะลูกนี้พลาด โรโด ซอนจังหวะนี้เห็นแล้วผมเห็นแล้วเห็นแล้วบูโน่เห็นแล้วผมเห็นแล้วตอซาเห็นอีกทีครับผมโรนัลโดไม่ถึงครับผมจังหวะนี้ นี่ทีมเขามาอีกแล้วผมที่เบลลิงแฮมโอ้เป็นเบลลิงแฮมที่ผมอยากได้ด้วยแต่ผมได้เป็นเอสซูเบยานว่ะ โอ้ โอเคผมมาชมเกมกันหลังกันต่อผมจังนี้ มา เบิ้ลตรงโควาสิตเบิ้ลตรงนี้ไม่ดีครับผม แต่ทีมเขามาอีกครั้งเบลลิงแฮมโควาสิตครับผมโควาสิตออกมาก่อนที่เออร์วินเออร์วินเห็นแล้วผมเห็นแล้วจังหวะนี้บูโน่บูโน่บูโน่ล็อกหนึ่งทีล็อกหนึ่งทีอีกหนึ่งทีไม่ได้ผมอ๋อได้อยู่ที่โควาสิต โควาสิตเห็นแล้วผมตอนนี้ซอนเนอร์วินเบิร์นไปตรงนี้โรนัลโดซัดโอ้โห โอ้จุดสองเหลี่ยมโรนัลโดวางเท้าลูกนี้สุดยอดแล้วผมแต่ จะสองเหลี่ยมน้อยนิดเดียวไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาผม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอกาสจะมีเยอะใจเย็นๆนะผม โอ้โห long ball counter เล่นเข้ามือทุกคน แม่คลิปต่อไปอาจจะเห็นผมเล่น long ball counter เยอะขึ้นนะผมบรูโน่ขึ้นมาก่อนบรูโน่ขึ้นมาก่อนทศาโอ้ล้ำหน้าไปก่อนอ่ะดู ล้ำหน้า ไม่ไรไม่ไรไม่ไรเอาใหม่เอาใหม่โอกาสจะมีเยอะล้ำเยอะด้วยนะ ประมาณ3ช่วงตัวนะโอ้โหล้ำเป็นทุ่งนะแต่บ้านเรียก ทีมเขาเปิดอีกแล้ว เปิดมา ที่โรโด ลาเบล่าครับผม ได้ไหมไม่ได้ผม ทีมเขามาครับได้ผมซอนมินตอนนี้เห็นแล้วผมเห็นแล้วโรนัลโดเอาละวัด speed กับกองหลังไม่เอาล้ำหน้าไปด้วยครับผม โอ้โห ไม่ไรไม่ไรผมโอกาสยังเหลือโอกาสยังเหลือครับผมใจเย็น เป็นปีเตอร์เช็คอะจะเล่น
The attendance for this match was 71,550.
อ้าวแล้ว ตัดข้ามบูโน่ผมไปเฉยๆผมจากนี้ ยังไงอ้าวทศาไม่ได้ครับผมจากนี้และโควาซิตโควาซิต สวยผมและเปลี่ยนแกนเลยผมจะ ยังใช้เล็บอีกเหรอ ยังใช้เล็บอีกเหรอ เอ้าเลเวล่าไม่ได้เอ้าจากปางโคสิตมาด้วยอ้าวแล้วเบลลิงแฮมจะยิงไหมโอ้โหเจอรูดิอ้าวใจเย็นๆพี่ชายเอาอ้าวจมไป เอา บูโน่ผมทำอะไรครับเนี่ย แหมทีมเขามาครับ ที่เบลลิงแฮมฮะ ยังไง อาบารุมูราต้าเอาโรโดเอาเปิดหรือเปล่าล้ำหน้านะตัวนั้นน่ะ ล้ำหน้า <coughs> ผมเห็นแล้วเมื่อกี้ ทิโก้รู้สึกล้ำหน้า เอ้า มีการกดจิตเกมครับผม เอาละชมเกมกันต่อหลังจากมีการปรับเปลี่ยนมานั่งสำรองกันเยอะเลยนะครับผมโคสิต เบิ้ลมาก่อนทีเดียว เบิ้ลอีกทีครับผมทศ ผมซองจิตซองใจว่าสปีดหรือจ่ายดี กะจะสร้างเพลงสวยๆไง เอาลาบิล่าเห็นแล้วผมเห็นแล้วซอเดบินโอ้โห หลุดเป็นทุ่งแต่ปั้นโตครับ ยิงออกครับพี่โดยิงออก ไอ้เหี้ย ยิงออกได้ไงผม โอ้โห ยิงออกฮะโอ้โห เอสบีไอตามมาสวยแล้วไปละ ออกมา จังหวะนี้เห็นแล้วอีกได้เอาซ้อนยังได้อยู่ รอดีกว่าครับรอเห็นแล้วไม่ได้ครับผม โอ้ยิงออกหลายลูกวันนี้จริงๆน่าจะได้หลายลูกกว่านี้นะ <laughs> แต่โอ้โหพี่โดวันนี้ไม่คมจริงครับผมจริงโอกาสเยอะนะวันนี้ แม่แต่ไม่ได้เองครับผม คิซ่าสปินนี้ได้จอนี้แล้วเปิดยัดเข้าไปตรงนี้ ตซา โอ้ได้ลูกเดียวฮะ <laughs> โอ้โหแล้วจริงก็ไปเอ้าเบิร์นตรงนี้ไม่ดีดามอสออกไปเอสบียานออกไปอีกทีเอาแล้วครับซอนมินซอนเฮินมินจังหวะนี้เห็นแล้วหรือไม่ ไม่น่าเล่นนะปีนี้ ทีมเขาเบิ้ลออกมาผมที่
Added time.
เนมาชูเนียผมเอ้าจูเนียเจอปั๊มฮะ ได้อยู่ว่าผมจากนี้ที่เคซ่า เบิร์นออกไปตรงนี้ได้ไหมไม่น่าทันนะ อ๋อแล้วมันยังไม่หมดเวลาอีกเหรอ โอ้วันนี้โอกาสเยอะจริงอะแต่ที่ <laughs> พี่โดยิงออกหลายลูกมากก่อนดีโอ้โห และหมดเวลาแข่งขันโอ้โหเราชนะสกอร์1-0เท่านั้นนะครับผมพี่โดก็ man of the match นะผมเพราะว่า <laughs> ปั้นจริงๆก็นี่ดูดีโอกาสดิ่งๆอ่ะ4-5 ครั้งอ่ะ โดยิงออกหมดเลย โอเคผมก็เป็นไงบ้างสำหรับคลิป ลองเล่นฟิกเขาลองเล่น Long Ball Counter นะผมก็ รายการของเรา วันนี้เป็นรายการอะไรแล้วนะลองเล่น EP 1นะครับผมก็ ฝากกันด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับผมไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ